มันคือสุดยอดนักล่ายุคดึกดำบรรพ์ มันคือนักล่าที่รอดมาจากยุคไดโนเสาร์ ความตายที่ไหลมากับสายน้ำ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Research Story อีกเช่นเคยนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ แต่ในรอบนี้เรากลับมาแล้ว วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ สิบ สายพันธุ์จระเข้สุดโหดโคตรไอ้เคี่ยม จระเข้เป็นหนึ่งในนักล่ายุคโบราณที่รอดจากการสูญพันธุ์มาจากยุคไดโนเสาร์ พวกมันอยู่มานานหลายร้อยล้านปี แต่ก็ยังคงความเป็นจระเข้รูปร่างเดิมไม่เคยเปลี่ยนนับตั้งแต่ในยุคไดโนเสาร์หรือยุคไทรแอสซิกที่เราจะได้รู้จักกับพรอโตซูคัสมาจนถึงซาโคซูคัสและไดโนซูคัสนะครับ ซึ่งหน้าตาของมันนั้นก็ยังเค้าโครงความเป็นจระเข้ไม่เคยเปลี่ยน แม้ว่ามันจะวิวัฒนาการมาหลายยุคแล้วก็ตาม แต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อๆไปเกี่ยวกับวิวัฒนาการของจระเข้นะครับ แต่ในวันนี้เราขอนำเสนอ สิบ สายพันธุ์จระเข้สุดโหดโคตรไอเขี้ยมในยุคปัจจุบันกันก่อน ซึ่งจะมีสายพันธุ์อะไรนั้น เราก็มาเตรียมรับชมรับฟังกันได้เลยครับ อันดับที่ สิบ จระเข้โอริโนโค จระเข้โอริโนโคเป็นจระเข้ขนาดใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่ง โดยตัวที่ใหญ่ที่สุดมีน้ำหนักมากกว่า สี่ร้อย กิโลกรัม และยาวได้มากถึง หกจุดเจ็ด เมตร เป็นจระเข้ที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง ประชากรของจระเข้ชนิดนี้มีจำนวนน้อยมาก และพบได้เฉพาะในที่ราบลุ่มแม่น้ำโอริโนโคในเวเนซุเอลาและโคลัมเบีย จระเข้ชนิดนี้ถูกล่าอย่างกว้างขวางเพื่อเอาหนังในศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นจระเข้ที่ถือว่าใกล้สูญพันธุ์มากที่สุดชนิดหนึ่งของโลก มีจมูกที่ยาวและแคบ มีสีแทนอ่อนพร้อมด้วยจุดสีน้ำตาลกระจายอยู่ทั่วตัว จระเข้สายพันธุ์นี้อาศัยอยู่หลักๆในลุ่มน้ำโอริโนโค แม้จะมีจมูกที่ค่อนข้างแคบ แต่ก็ล่าเหยื่อได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลา สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก รวมถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ครับ อันดับที่ เก้า จระเข้คิวบา จระเข้คิวบา เป็นจระเข้ขนาดกลางถึงเล็กจากเกาะคิวบา หมู่เกาะแคริบเบียน โตเต็มที่ยาวเพียง สอง เมตรเท่านั้น ซึ่งเป็นหนึ่งในจระเข้ที่นักวิจัยสนใจทางกายภาพสรีระมากที่สุด เนื่องจากมันเป็นจระเข้เพียงไม่กี่ชนิดที่สามารถวิ่งสี่ขาได้ การวิ่งสี่ขาของจระเข้คิวบานั้นไม่สามารถวิ่งได้ในระยะเวลานาน ซึ่งจระเข้คิวบานั้นมีขีดจำกัดการวิ่งอยู่ที่ สองถึงสี่ วินาทีเท่านั้น ไม่ใช่แค่พลังขาในการถีบวิ่ง แต่ยังรวมถึงหางของจระเข้คิวบา มีลักษณะกลมกว่าจระเข้ชนิดอื่น เลยทำให้สามารถใช้ชีวิตบนบกได้ดีมาก นอกจากการวิ่งแล้ว อีกหนึ่งความสามารถพิเศษของจระเข้คิวบาก็คือ การกระโดดลอยตัวด้วยขาทั้งสี่ข้างเพื่องับเหยื่อ เพราะโดยปกติแล้วจระเข้ชนิดอื่นจะพุ่งลอยตัวได้ด้วยพลังหางเท่านั้น แต่จระเข้คิวบาสามารถกระโดดลอยตัวได้สูงถึง หนึ่ง เมตร เพื่องับเหยื่อที่อยู่บนอากาศ อันดับที่ แปด ตะโขงอินเดีย ตะโขงอินเดียหรือ Gharial เป็นหนึ่งในเพียงไม่กี่ชนิดที่เหลืออยู่ของวงตะโขง ซึ่งเป็นกลุ่มจระเข้ที่มีปากแหลม ตะโขงอินเดียได้รับการจัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกคุกคามอยู่ในขั้นวิกฤตโดย ไอ ยู ซี เอ็น มีความยาวได้ถึง หก กจุดห้า เมตร นับเป็นจระเข้ที่ชอบอาศัยอยู่ในน้ำมากที่สุดในบรรดาจระเข้ทั้งหมด เมื่อขึ้นมาบนบกจะอยู่ในพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำ มีพฤติกรรมชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง ในแหล่งน้ำที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวและลึก หรือบริเวณลำห้วยที่ติดกับแม่น้ำ ชอบนอนผึ่งแดดโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว เมื่อตัวผู้ถึงวัยเจริญพันธุ์จะมีตุ่มขึ้นมาจากส่วนปลายปากบน ซึ่งในภาษาฮินดีเรียกว่าการ่า ตุ่มนี้จะมีขนาดใหญ่ตามอายุของมัน ซึ่งปัจจุบันไม่ทราบแน่ชัดถึงประโยชน์ของตุ่มอันนี้ แต่สันนิษฐานว่าอาจเป็นสิ่งที่ให้กำเนิดเสียงเพื่อสื่อสารในการหาคู่ อาจได้ยินไกลถึง หนึ่ง กิโลเมตร เพราะติดอยู่บนช่องจมูก ตัวผู้ที่มีช่องปลายจมูกใหญ่ที่สุดจะเป็นผู้นำฝูง หากินปลาในแหล่งน้ำ และวางไข่โดยการขุดโพรงตามริมแม่น้ำ
อันดับที่ เจ็ด จระเข้น้ำจืด จระเข้น้ำจืด หรือจระเข้น้ำจืดสายพันธุ์ไทย จัดเป็นจระเข้ขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ อาจยาวได้ถึง สี่ เมตร แต่ส่วนใหญ่จะยาว สองจุดห้า ถึง สาม เมตร หนักได้เกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัม ในอดีต ประเทศไทยเคยพบชุกชุมในแหล่งน้ำทั่วทุกภาคของประเทศ โดยเฉพาะในแถบที่ราบลุ่มภาคกลาง เช่น บึงบรเพชร ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่จระเข้ชุกชุมมากที่สุด เคยมีรายงานการพบจระเข้ถึง สองร้อย ตัว หรือในวรรณกรรมพื้นบ้านของไทยอย่างเรื่องไก่ทองของจังหวัดพิจิตรเป็นต้น ลำตัวมีเกล็ดหนา มีพละกำลังที่เหนือชั้น ปกติแล้วจะกินปลา งู สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กเป็นอาหาร และจะไม่ค่อยทำร้ายมนุษย์ ถ้าหากมีอาหารที่เพียงพอนะครับ แต่ปากขนาดใหญ่ของมันนั่นแหละที่อันตราย ซึ่งสามารถฆ่าคนได้อย่างแน่นอนครับ
อันดับที่ หก จระเข้มักเกอร์ จระเข้ชนิดนี้มีขนาดพอประมาณ มีจมูกที่เปิดกว้าง และมีลักษณะคล้ายกับจระเข้น้ำจืด มีสีตั้งแต่เทาจนถึงน้ำตาล มีเกราะที่ขนาดใหญ่รอบคอ ซึ่งทำให้สายพันธุ์นี้มีเกราะป้องกันตัวอย่างหนาแน่น ชอบอาศัยอยู่ในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวช้า บึง และทะเลสาบ สามารถพบในบึงชายฝั่ง แต่มักจะหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีจระเข้น้ำเค็มอาศัยอยู่ มีอาหารหลักเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นนก งู รวมถึงอาจล่ากวางและเนื้อทรายได้ครับ อันดับที่ ห้า อัลลิเกเตอร์อเมริกา เป็นหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานเฉพาะถิ่นที่พบได้ในทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา และยังเป็นอัลลิเกเตอร์หนึ่งในสองชนิดที่ยังหลงเหลืออยู่บนโลก ตัวผู้มีความยาว สามจุดสี่ เมตร หรือ สิบเอ็ด ฟุต ในขณะที่ตัวเมียจะมีขนาดที่เล็กกว่าประมาณ สองจุดหก เมตร หรือ แปดจุดห้า ฟุต บางครั้งตัวผู้ที่มีอายุมากอาจยาวได้มากกว่า สี่ เมตร อัลลิเกเตอร์อเมริกา อาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา เช่น อุทยานแห่งชาติเอเวอร์เกรดในรัฐฟลอริดา เป็นสัตว์ที่ออกหากินกลางคืน สามารถซ่อนตัวในโคลนตม หรือดงหญ้าได้ดี กินอาหารได้หลากหลาย ทั้งกวาง ปลา งูหลาม หรือแม้กระทั่งเต่า ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีกระดองแข็งหุ้มตัว แต่แรงกัดของอัลลิเกเตอร์ก็สามารถทำลายกระดองแข็งนี้ได้ เพราะจากการมีส่วนปลายของหัวแผ่กว้างและสั้น ทำให้มีแรงกัดจากกรามที่รุนแรงมากขบกัดได้แม้กระทั่งกระดองเต่า เป็นสัตว์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในฟลอริดา เป็นสัตว์ที่อาจทำอันตรายกับมนุษย์ได้ และเคยมีอัลลิเกเตอร์อเมริกางับแขนนักท่องเที่ยวขาดมาแล้วในสวนสัตว์ และเคยมีกรณีบุกเข้าไปอยู่ในเขตที่อยู่อาศัยของมนุษย์อย่างบ้านเรือน หรือแม้กระทั่งในท่อระบายน้ำ อันดับที่สี่ จระเข้อเมริกา จระเข้อเมริกาเป็นจระเข้ที่พบในเขตร้อนของโลกใหม่ มีการกระจายพันธุ์อยู่มากที่สุดในบรรดาจระเข้สี่ชนิดที่พบในทวีปอเมริกา อาศัยอยู่ตามพื้นที่ชายฝั่งขนาดใหญ่ พบได้ตั้งแต่มหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนใต้ของเม็กซิโกถึงทวีปอเมริกาใต้ ไกลถึงเปรูและเวเนซุเอลา นอกจากนี้ยังพบในแม่น้ำหลากหลายสายของคิวบา จาเมกา และเกาะฮิสปันโยลา ส่วนในสหรัฐอเมริกา จระเข้อเมริกาพบได้ทางตอนใต้ของฟลอริดาเท่านั้น คาดว่ามีจำนวนประชากร สองพัน ตัว แม้จะอยู่ใกล้กับเกาะฮิสปันโยลา แต่ก็ไม่พบจระเข้อเมริกาในปัวโตริโก จระเข้อเมริกาเป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่กว่าจระเข้สายพันธุ์อื่นในทวีปอเมริกา มีรายงานการพบจระเข้เพศผู้ยาวถึง หกจุดหนึ่ง เมตร ในอเมริกากลางและใต้ เป็นคู่แข่งทางระบบนิเวศที่สำคัญของอัลลิเกเตอร์อเมริกาครับ
อันดับที่สาม จระเข้แบล็คเคแมน จอมโหดกินเนื้อจากแดนใต้ แบล็คเคแมน เป็นสายพันธุ์เคแมนที่ใหญ่ที่สุด อาจยาวได้ถึง สี่ เมตรในขนาดปกติ แต่เคยมีรายงานความยาว หก เมตรมาแล้ว เมื่อยังเล็กจะมีสีเข้ม ขากรรไกรล่างมีแถบสีเทา ด้านข้างจะมีสีขาวและเหลืองพาดขวางอยู่ ลวดลายเหล่านั้นอาจหายไปเมื่อโตแล้ว ดวงตามีขนาดใหญ่ จมูกแคบ และมีเกล็ดหนาเหนือดวงตาไล่ไปจนถึงจมูก มีฟันประมาณ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบหก ซี่ แบล็คเคแมนกินสมเสร็จอเมริกาใต้เป็นอาหาร สามารถทำลายฝูงปลาปิรันย่าได้ทั้งฝูง เมื่อโตเต็มที่แม้แต่เสือจากัวยังไม่กล้ายุ่งด้วย มีแรงกัดถึง สี่พัน ปอนด์ ทรงพลังและมหาศาล ตัวแรกเกิดอาจกินสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นอาหารนะครับ แต่เมื่อโตเต็มที่จะกินสัตว์ขนาดใหญ่กว่าได้ บางครั้งก็กินสัตว์เลี้ยงรวมถึงมนุษย์ด้วย จอมโหดตัวนี้ปกครองลำน้ำแอมะซอนในทวีปอเมริกาใต้มาอย่างช้านาน มันคือราชาแห่งทวีปอเมริกาใต้ที่แท้จริง อันดับที่สอง จระเข้แม่น้ำไนล์ จอมโหดแห่งแม่น้ำไนล์ ทรงพลังพอจะสังหารสิงโต หั่นควายป่า ฆ่าลูกฮิปโป เจอได้ตลอดแอฟริกาตอนใต้ แม้แต่ช้างตกมันก็มีสิทธิ์ตกเป็นเป้าโจมตีของจอมโหดตัวนี้ ในกรณีจระเข้แม่น้ำไนล์ ระดับโด่งดังแบบเจ้ากุสตาฟ ได้ชื่อว่าเป็นจระเข้ที่สังหารและกินมนุษย์ไปแล้วมากกว่า สามร้อย คน มีขนาดความยาวได้มากกว่า ยี่สิบ ฟุต อายุได้มากกว่า หกสิบ ปี อาศัยอยู่ตอนเหนือของประเทศบูรุนดี แม้แต่ฮิปโปมันก็สังหารได้ นับเป็นจระเข้ที่มีสถิติการฆ่ามนุษย์สูงกว่าจระเข้สายพันธุ์อื่นในโลก ขนาดปกติจะยาวได้มากถึง ห้า เมตร แต่ตัวขนาดใหญ่พิเศษอาจยาวได้ถึง เจ็ด เมตร และขึ้นชื่อเรื่องความดุร้ายเป็นอย่างมาก อันดับที่หนึ่ง จระเข้น้ำเค็ม และแล้วก็ถึงเวลาที่จอมโหดอันดับหนึ่งของเราจะได้ออกโรงเสียที ซึ่งอันดับหนึ่งของสัตว์เลื้อยคลานสุดโหดโคตรอันตรายนั้นจะเป็นของใครไปไม่ได้ นอกจากพระเอกของเรา นั่นก็คือจระเข้น้ำเค็ม เจ้าของสถิติกินเนสบุ๊กอาจยาวได้ร่วม ห้า เมตร เป็นขนาดปกติ หนักได้ถึง สอง ตัน แต่อาจมีรายงานการพบขนาดที่ยาวถึง เจ็ด เมตร ที่เบงกอลแต่อย่างไรก็ตาม จากการประเมินซากของสัตว์ร้ายตัวนี้ พบว่าขนาดของมันจริงๆ น่าจะไม่เกิน หก ถึง หกจุดแปด เมตร จอมโหดอาจเจอได้ที่อินเดีย อ่าวไทย ทะเลจีนใต้ และตอนเหนือของออสเตรเลียคืนวันที่ สาม กันยายน ปี สองพันสิบเอ็ด ทางภาคใต้ของประเทศฟิลิปปินส์ ชาวบ้านและผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้รวมกำลังกันจับจระเข้น้ำเค็มเพศผู้ตัวหนึ่งได้ โดยใช้เวลากว่า สาม สัปดาห์ หลังจากที่จระเข้ตัวนี้กินควายไปเมื่อเดือนก่อน และเชื่อว่ามันกินคนไปสองศพด้วยการกัดเข้าที่ศีรษะ ซึ่งจระเข้ตัวนี้มีน้ำหนักกว่า หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม และยาวได้ถึง หกจุดสี่ เมตร อายุมากกว่า ห้าสิบ ปี นับเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดเพียงไม่กี่ตัวที่ถูกจับได้ในประเทศฟิลิปปินส์ และเชื่อว่าเป็นจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการวัดขนาด โดยทำลายสถิติจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของออสเตรเลีย ซึ่งตัวนั้นยาว ห้าจุดสี่แปด เมตร จระเข้น้ำเค็มมีอุปนิสัยที่ดุร้ายมาก สามารถโจมตีสัตว์ที่โดยปกติไม่ใช่อาหารได้ เช่นมนุษย์ สุนัข หมู ลิง ฉลาม จิงโจ้ กระทิง เป็นต้นเหยื่อขนาดใหญ่ที่สุดที่ราชันสัตว์กินเนื้อตัวนี้เลือกอาจหนักได้มากกว่า หนึ่ง ตัน จระเข้ชนิดนี้มีแรงกัดได้มากถึง ห้าพัน ปอนด์ ทำให้มันเป็นสุดยอดสัตว์เลื้อยคลานนักฆ่าสุดโหดโคตรอันตรายในลิสต์นี้ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ สายพันธุ์จระเข้สุดโหดโคตรไอเคียมที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ จระเข้แต่ละตัวที่เรานำมาฝากเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยครับ และยังเป็นผู้ล่าบนสุดของห่วงโซ่อาหาร มันคือราชาแห่งสายน้ำของยุคปัจจุบันเลยนะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ และในคลิปหน้าผมจะนำนักล่าตัวไหนมาฝากคุณผู้ชมก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ